สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า One Day with Acne Mew วันนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเราก็มาเช็คอินกันที่มอนะคะหอการค้าไทยนะคะ นี่กำลังเติมพลังนะคะ แล้วเราก็จะมีการทำงานนิดนึงเนาะทุกคนก็คืองานค่อนข้างเยอะมาก ก็คือจริงๆอะงานวันนี้ก็คือเราต้องทำ prop นะคะ แล้วก็มีการซ้อมการแสดงละครสำหรับงานบริจาคเลือดนะคะ ทุกคน แล้วก็มาในส่วนของลุคในวันนี้นะคะ เราก็ใส่เป็นชุดแบบสบายๆสำหรับการขยับตัวแบบง่ายๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มัดผมนะคะ ให้มันไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อยืดแล้วก็จะเป็นกางเกงสามส่วนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนง่ายมากๆนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตึกห้านะคะ ตึกนี้นะคะเราจะเป็นตึกที่เราจะมาหาห้องทำงานกัน คือเรียกได้ว่าเป็นที่ลับเลย ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะคะ ก็จะรู้ว่าที่ลับของเราอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่ใต้ตึกห้าโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ห้องซ้อมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นห้องลับ คือเสียงตอนนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึง วอล์กวันนี้ก็คือต้องสนุกแน่ๆ
ลุกให้หมดเลยเนี่ยสามคนเนี่ย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตงานนะคะ นี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะหมิวเป็นคนวาดเองนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าอันไหนหมิววาด นี่ แองนี่หมิวเป็นคนวาดเองนะคะ อันนี้จะเป็นฉากนะ น่ารักไหม นะคะ แล้วก็ทุกคนก็กำลังทำงานอย่างลำบาก ยากลำบาก นี่นะคะ จะให้ดูโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปลุยงานกันต่อ อันนี้ก็คือใกล้เสร็จแล้ว ถ้าเสร็จงานนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะกลับห้องแล้ว ถ้าเสร็จงานนี้ก็คือเราจะกลับห้องแล้ว ไม่ ไม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือ ก็คือยังเสร็จไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยจะเก็บของพวกนี้นะคะ ไว้ใช้ในรอบหน้า คือลมแรงมากนะ แล้วก็กำลังจะกลับห้องนะคะ นี่บรรยากาศตอนเย็นของมอนะคะ แล้วก็นี่ค่ะทุกคน เราได้มะม่วงกลับห้องด้วยนะคะ แองนี่เตยนะคะ สอยมาให้ค่ะ นี่นะคะ บางวันเนี่ยเราก็จะมีการมาเล่นกีฬาตรงนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย แบบบางวันเราก็จะมาตีบงตีแบดอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางกลับห้องก่อนนะคะ แล้วก็ขอปิด vlog ไว้เท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ ทุกคน vlog หน้าจะเป็น vlog เกี่ยวกับอะไร หรือว่า แองนี่หมิวจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันได้เลยนะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย